เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Grand Piece อีกแล้วนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยตามชื่อคลิปเลยนะ ก็มาสอนวิธีการโซโล่ดันคิวปิดบอสเนาะ ก็คือดันใหม่ Cupid dungeon นั่นแหละอของจำเป็นที่เราต้องใช้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นผลปีศาจแน่ๆนะครับ ก็คือผลแสงนะ เพราะว่าด้วย skill ที่มันแบบหลากหลายนะ ก็เลยเล่นง่ายนิดนึงนะครับ ส่วนมากจะใช้เป็น skill จีซะมากกว่า โอเค เดี๋ยวผมกดเลยดีกว่า อยู่หน้านี้แล้วแม่ง lag ดู ตอนนี้คอมผม สี่สิบ frame rate อะโอ้โหแม่งไม่รู้ผลจะเยอะไปไหนเก็บได้สักอันก็ดีนะ <laughs> ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังหาร้านรับเติม Robux นะครับก็ขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Mars Shop นะครับร้านบริการเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า และยังมีบริการฟาร์มชินโดไลท์และ Blox Fruits ด้วยนะครับเรื่องรายละเอียดเนี่ยสามารถไปดูได้ในเพจ Facebook Mars Shop หรือลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคก็ในคลิปนี้เป็นการโซโล่นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีการเล่นแบบว่าเล่นเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเออประมาณสองคนขึ้นไปก็สามารถไปดูได้ในคลิปเก่านะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้บนขวาแล้วกันนะประมาณนี้นะครับ โอเคมา wave แรก easy ครับผม wave มอนปกติเนาะหนึ่งถึงหกอ่ะ wave มอนปกติง่ายๆนะครับ เริ่มมา wave แรกยืนตรงนี้นะครับผมยืนตรงนี้พวกมอนมันก็จะเดินมานะครับผมนี่นี่นี่คือแนะนำให้ยืนชิดตรงนี้เลยนะเพราะว่าไอตัวยิงปืนเนี่ยมันจะไม่เห็นเราแล้วมันจะเดินมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ skill จีไปเลยนะคือมันกดบล็อกก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าพวกตัวนี้เนี่ยมันบล็อกเบรกง่ายเนาะประมาณนี้นะครับง่ายๆนะเห็นไหม แล้วก็พอ wave สองนะ wave สองก็ไปยืนตรงนี้นะครับแล้วก็บินมาตรงนี้นะประมาณตรงนี้แหละ รอให้มันเดินมาเหมือนเดิมนะมันอาจจะมีบางตัวนะครับที่ไม่เดินมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ ก็จีไปเหมือนเดิมนะระวังแค่ perfect block อย่างเดียวนะครับผม โอเคแล้วก็ตัวอยู่ไกลๆเราใช้ skill เตะเอาก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ wave สาม wave สามก็บินมาตรงนี้เหมือนเดิมนะวินบินบินมาอยู่ด้านบนนะครับยืนตรงไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันอยู่ง่ายๆเนาะส่วน wave นี้เนี่ยจะมีพวกเอ้ย มีพวกซามูไรนะแนะนำให้อ่าให้มันเดินลงมาก่อนแล้วเราค่อย ค่อยใช้ skill เอาละกันนะนะ โอเคมา เรียบร้อยนี่นี่นี่จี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 โอเคเหลือสองตัวครับตัวยิงหมดเลย อ้อผมลืมบอกไปอ่าไอพวก stat เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้อ่าใต้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวปักหมุดไว้ในคอมเมนต์เนาะ นี่นี่นี่เหลือบางตัวก็ตีไปนะครับส่วน wave สี่อาจจะตียากนิดนึงนะเพราะมอนมันเยอะแล้วก็ไม่มีที่สูงนะครับแนะนำให้มายืนตรงที่เดิมนะครับผมที่เดิมแล้วก็รอมอนมันเดินลงมาเนาะคือมอนอ่ะมันจะเดินลงมาแล้วก็มันจะติดด้านในนะแล้วเราค่อยไปเคลียร์อีกทีหนึ่งได้นะครับผมก็น่าจะเคลียร์ง่ายสุดแล้วแหละเออโอเคน่าจะเดินลงมากันหมดแล้วจะมีบางตัวนะที่ยังอยู่นะครับที่มันแบบว่ามันเดินเลยออกมาเอออุ้ย skill ติด โอ้ยซามูไรผมเกลียดสุดแล้วซามูไรเนี่ยแม่งขึ้นมาได้ตลอด โอเคประมาณนี้แล้วก็ใช้จีไปเลย อ้าว perfect block โอเค แล้วก็มอนที่เหลือมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ใช้ skill ไปก็ได้ อย่าลงไปดีกว่านะ เพราะมอนเยอะมาก เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ไม่ทันไรแม่งเอาปืนจ่อแล้ว ปืนยิงแล้ว นี่ เดี๋ยวพวกนี้มันโดนเผาตายนะ แป๊บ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 เอง เพราะ stat ผมมันก็ตีแรงใช้ได้นะครับ อัพบนตั้งเจ็ดร้อยอ่ะ ก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆนะ แนะนำว่าอย่าลงไปข้างล่างแล้วกันนะ ลงไปข้างล่างเดี๋ยวลำบาก โอเค ตรงนี้เคลียร์ ตรงนี้ใช้จีก็ได้ นี่ โอเค เรียบร้อย ต่อไป wave ห้าครับผม wave ห้าจะเป็นที่ใหม่แล้วนะ ก็ wave ห้านะครับ บินขึ้นมาตรงนี้เลย นี่ ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ อ่า นี่ ที่ ที่เหลือมอนมันก็ตีเราไม่ได้แล้ว เนี่ย มันก็จะรวม เราก็ใช้จีนะครับ ตั้งแต่ wave ห้าเป็นเป็นต้นไปเนาะ มันจะเป็นพวก Cupid Queen Guard เนาะ ก็มันจะเลือดเยอะนิดนึง ก็แนะนำให้ต่อยให้มันกดบล็อกไปก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยใช้ Light Ray เอาก็ได้ จี คือพวกนี้เลือดมันเยอะด้วยแหละ เออ นี่ไง เรียบร้อย ต่อไป wave หกอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ นี่เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนเสา เปลี่ยนที่เท่านั้นเองนะครับผม ก็รอต่อไปรอมันเดินมาแล้วก็เดี๋ยว wave ต่อไปจะเป็น wave wave บอสแล้วนะ wave เจ็ดนะครับผมเป็นบอสลีโอนั่นเองนะ โอเค กดบล็อกแล้วจี จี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 โอเค เรียบร้อยครับผม ต่อไป wave เจ็ดก็มาอีกฝั่งนะครับ มายืน มายืนตรงนี้เลยนะ โอ้ยชิบหายแล้วตก อ้าว ตกแย่แล้วแย่แล้ว ถ้าตกนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เก็บโปะขึ้นไปก็ได้ แนะนำว่าอย่าตกดีกว่านะครับ เดี๋ยวลำบาก อุ้ย ภาษาไทยอุ้ยโห ไม่ทัน ผมลืมเปลี่ยนภาษาตลอด มันเป็นภาษาไทยโคตรเซ็ง โอเค ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ให้เรากดบล็อกแค่หิ่งห้อยนะครับผม skill อื่นมันจะไม่ถึงแล้วนะ ulti มันก็ยังติด ติดแบบว่าติดเสาตรงนี้นะครับผม โอเค กดต่อยก่อน ให้มันบล็อก แล้วก็จีไปเลยนะ เออ ต้องสังเกตนิดนึงนะครับผม ตัวมันเล็กเล็ก คือมันเราอยู่ไกลด้วยแหละ เออ ประมาณนี้ แล้วก็จีไปเลยนะ จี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 นะ จีจนกว่ามันจะตายเลยนะครับผม ไม่ก็เตะไปด้วยก็ได้ เนี่ยเนี่ย skill เตะไปก็ได้ จะได้ตายเร็วขึ้นนะ ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าถ้าใครรีบนะ แนะนำว่าอย่าใช้เทคนิคนี้นะครับผม ให้แบบว่าพามันเข้ามุมสักที่ก็ได้ แล้วก็เราก็ ulti ใส่แม่งเลยนะครับ เพราะมันมันแรงกว่าเนาะ แต่นี่มันก็แบบชิลกว่า อืม แต่ก็แลกมาด้วยเวลานะครับที่ก็เสียไปไม่นานมากนะ เออ เวลาเราจีเนี่ย ถ้าเกิดคิดว่ามันไม่ได้บล็อกนะ เราก็ปล่อยมันปล่อยมันตีไปเลยก็ได้นะครับ ปล่อยมันส่งหิ่งห้อยมาก็ได้ นี่ ulti เดี๋ยวดูนะทุกคนว่า ulti มันถึงหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันติดมันติดเสา ดีเยี่ยม ดีเยี่ยม ต่อยต่อยต่อย โอเค ไม่กดบล็อก คือบางทีถ้าไม่กดบล็อกนี่ไงมันจะเป็นอย่างนี้ คือถ้ามันไม่กดบล็อกแล้วพอเรากด skill บางทีมันกวนตีนนะ พอต่อยต่อยต่อยไม่บล็อก พอกด skill ปุ๊บบล็อกทันที oh my god เนี่ยแค่เนี้ยเรากดบล็อกแค่นี้นะครับบอสลีโอเนี่ยชิวๆอ่าเรียบร้อยไปแล้ว ตัวเตกต่อไป wave ตัดสินของเรานั่นเองนะก็อันนี้ต้องอ่าใช้สตินิดหนึ่งขึ้นมาบนนี้นะครับนี่ขึ้นมาบนนี้เลยแล้วก็เวลายืนเรายืนแบบให้ขามันอยู่แบบว่าออกให้ออกไปให้เยอะที่สุดนะครับผมอย่าตกแล้วกันนะ อ่ะออกมาประมาณนี้เลยนะออกมาเยอะๆนะครับแล้วก็ต่อยให้มันหายบล็อกก่อนไอตอน phase แรกเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าบอสมัน มันมันเป็นเหมือนมอนปกติเลยอ่ะเออก็เดี๋ยวต้องรอดูตอนบอสแปลงร่างนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนเนาะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีรับมืออีกทีแล้วกันนะ เอ้ให้มันบล็อกก่อนแล้วก็จีลงไป ดีมากเลยนะแรงมากนะครับผมอ่ายืนยืนให้ขาออกเยอะๆนะครับแต่ว่าอย่าระวังตกแล้วกัน โอเคเปลี่ยน phase แล้วเรากดบล็อกนะครับผมนี่กดบล็อก Meteor มันจะไม่โดนนะ Meteor มันจะลงไปอยู่ด้านล่างนะครับถ้าทำดีๆคือมันไปอยู่ด้านล่างนู่นเลยนะแล้วก็เวลามัน warp มันก็จะตกลงไปเลยเนาะก็โอเคต่อยให้มันให้มันบล็อกปุ๊บ พอบล็อกเสร็จก็จีลงไปเหมือนเดิมนะประมาณนี้นะครับผมคือ skill pattern มันไม่เยอะเท่าไหร่นะมันก็แค่แบบว่าปล่อยเมฆแล้วก็ warp มาแล้วก็ปล่อย Meteor แค่นั้นนะครับ แต่เราก็ต้อง <laughs> นับเวลาให้ดีนะเนี่ยในบางทีเป็นอย่างนี้นะโอ้ยนี่ถ้าเกิดเรายืนเต็มแผ่นนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะติดอย่างนี้นะแนะนำให้ให้ขาเราโผล่ไปสักข้างหนึ่งอ่าประมาณนี้ ต่อยให้บล็อกเหมือนเดิมแล้วก็จี ประมาณนี้นะโคตรง่าย easy มากโอ้ย แต่บางทีก็ <laughs> กะจังหวะดีๆนะคือมันมันมันชอบขึ้นมาอย่างนี้แหละแล้ว skill เราแบบว่าใช้ได้ไม่เต็มที่ประมาณนั้นแหละเดี๋ยว Meteor ก็ลงมาแล้ว นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมมันลงไปด้านล่างเลยนะครับถ้าเกิดเรายืนดีๆนะเดี๋ยวผมรอมัน warp มาดีกว่าอ่านี่ไงมัน warp แล้วเรียบร้อย ไอ้ skill ฟ้าผ่านี่ไม่ต้องกลัวนะมันไม่โดนเราอยู่แล้วแต่บางทีมันก็โดนนะเผลอๆมันมันก็โอกาสน้อยแหละที่มันจะโดนนะนะ เค จี มา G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  เรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ drop ของหรือเปล่าอยากได้ชุดแต่จริงๆถ้าเกิดเราเห็นว่ามันเลือดน้อยแล้วเราลงไป ulti ใส่ก็ได้นะเออจะได้ตายไวๆนะครับแต่ว่าผมเอาชัวร์ โอ้ยไม่ drop เศร้าโอ้โอ้โอ้ขาขา ไม่ drop อ่ะมามาดูผลกันหนึ่งสองปุ๊บ โอ้โหกิโล โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงดันเนาะก็ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวแต่แนะนำนะถ้าเกิดเรารีบนะแนะนำสองคนนะครับเร็วกว่าเร็วกว่าเยอะเลยนะครับแต่ลงดันคนเดียวก็แบบว่าไม่ต้องนัดคนนัดอะไรนี้งี้เนาะก็ มันก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันสองคนมันเร็วกว่าคนเดียวมันช้ากว่าแต่ว่าไม่ต้องนัดคนเพิ่มอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ